เบิ่งเราไปตากแดดอีกแล้วผู้อื่นก็อยู่ในผมไปอยู่แต่แดดเจ้าเนาะ
ขอให้น้องเมเดย์มาเอาลูกไปก่อน
เอาไว้ที่เดิมเด้อ
ที่พี่สกินเนื้ออันไอ้เส้นลำกับเอาอยู่หรือนะบัดนี้นะคนน่ะ
ใช่ทีพีซีกับเซรั่ม
เลี้ยมเพิ่นเลี้ยมเพิ่นเลี้ยมเพิ่นต้องตากแดด
เพิ่นต้องเลยเตรียมตากแดดแล้ว
เลี้ยมเพิ่น
FC นั่งไม่ได้ครับกระเด็นตรงเนี้ยต้องไปไกลเลยแหละ ครับเดี๋ยวเราจะปิดเสียง FC นะครับ
เตรียมเรียนเด้อบัดนี้เฮา
ครับใครอยากเห็นเลข ครับใครเข้ามากดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย กดติดตามด้วยนะครับ ช่องขอบจร
ลุกจะเพิ่งง่ายเด้อเพราะว่าเข้าขึ้น บอกเตือนทุกคนเด้อจุดประทัดนะครับ
ทุกคนจุดประทัดนะครับ เตรียมปิดเสียงนะครับจุดประทัดนะครับ ทุกคน
อย่าตกใจ
เบอร์บ้าน กกอก ตอบแทนลูกชายแม่ครับใช่ครับ
ภายนอกอย่าตกใจ เข้าแดดแล้ว
ผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับเดี๋ยวเราดูเลขกัน
ลั่นเลยครับคลิปนี้ขอลั่นๆนะครับไม่ปิดเสียง
คลิปนี้ต้องดังปั้งไปทั่วโลกนะฮะเพราะว่ามันเป็นเสียงประทัดแล้วมันดังนะครับ
อาชานอาชานถ่ายคลิปเลยอาชาน
5 4 3 2 1 0 0 0 0 3ตัว 0 4ตัว เอาละครับปิดเสียงครับ เอาละครับ มาแล้วครับ
ลุ้นทีนี้ลุ้น
FC เตรียมแคปหน้าจอครับทุกคนถือเร็ว
เอามา
โอ้ย
ดังดังดัง
ลุงพล มาถือเร็ว
เอาแล้วครับ
โอ้ย
แคปหน้าจอแคปหน้าจอลุงพลมาถือให้ลุงพลถือให้ลุงถือ
เอาแล้วนะ
เอาแล้วครับ
แอบนี้ตกใจให้ลุงพลถือ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอ
679อีกแล้ว
เอาแล้วครับ
697 697 79อีกแล้ว
โอ้น้ำตาแตก
นี่ครับ
เลขนะ
62697นะครับแคปหน้าจอแคปหน้าจอครับ
62697นะครับ
นี่ครับ
อ๋อ นี่นะครับ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
ครับ
62697
โอ้ เอานะครับ
ทำไมเลขมันวนเวียนอยู่แถวนี้จังเลย
7997นี่นะแคปหน้าจอแคปหน้าจอ 62697
997 อยู่นี่แม่ว่าไปใส่เดียว
โอเคนะครับ FC ครับ
นี่ครับโอเคนะตีนะหายข้องใจนะครับ
อ่ะแคปหน้าจอด่วนนะ
วันที่8วันที่9นะครับ
ไล่วันแล้ว
แคปหน้าจอแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอ โอเคครับ
โอเคครับ ทำไมจุดประทัดครั้งนี้ผมร้องไห้ครับผม
นี่
ควันมันเข้าตา
มาครับมาครับ FC แคปหน้าจอแคปหน้าจอนะ
แคปหน้าจอไว้เฉยนะไม่ได้มีอะไรนะ
ครับผม
จะไว้ซื้อพี่น้อง
ไม่ได้บอกหวย
โอเคครับมาลงไปอธิษฐานจิตปากกับครับผมไว้ นี่อันนี้นี่
แถวนี้มุมสวยนะแจ๋ว โอ้ยแจ๋วเหมาะ
อ๋อ
แคปหน้าจอแล้วชกเข้ามาเร็ว แคปหน้าจอครับแคปหน้าจอ
แคปไม่ทันไปดูช่องในได้นะฮะ
626 62697นะครับเลขที่ออก
เลขอะไรครับพี่
รหัสไปรษณีย์
อ๋อ
เลขประทัด
เลขประทัดนะ
เลขประทัดเลขประทัดครับเลขประทัดนะครับดูแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอ
โอเค
นี่ครับแคปหน้าจอนะครับ
เปิดตัวเซรั่มนะครับ
นี่แคปหน้าจอใครเข้ามาตอกบัตรด้วยตอกบัตรเลยครับตอกบัตร ติดตามนะครับ ลุงร้อน
โอเคนะครับ
เรียบร้อยครับลุงเอาไปไว้ที่นู่นนะครับพระพรหมเลย
โอเคนะครับ FC ครับเป็นเลขประทัดที่
62697 อธิษฐานมาที่พระพรหมเลยครับ
งาน ที่เปิดเซรั่มนะครับ
ตรงซอกเหมือนเดิมครับข้างซ้าย อยู่ด้านอยู่ข้างขวา
ทำเลข ที่ได้ไปทำอะไรก็
เดี๋ยวนะ FC ผมกำลังแต่งนะผมอยู่นี่นะเกือบทิ้งปากกาเลยนะฮะวิ่งมาเลยตกใจ
สุดยอด
ดูน้ำตาผมไหลครับคนโอ้โห
ให้พระพรหมเหยียบไว้นะครับให้พระพล
แสบตา ตาไหล
ดูย้อนหลังได้ในคลิปนะครับนี่ไป นี่เรียบร้อยแล้ว FC ก็
แคปหน้าจอครับ
แคปหน้าจอนะครับ
แคปทันก็ได้นะฮะทุกท่านไม่ได้ใบหวยนะฮะทุกท่าน
850 บาทครับ
2,000 นัดนะ
2,000 นัดเลย
ใช่ครับ ดูเศษนะ
2,000 นัด
2,000 นัดครับเมื่อกี้ วิ่งหูเลยนะฮะบางอย่างเนี่ย
หมายังงงเลยนิกกี้ก็งง
ว่า199 ดอก 2,000 นัด
2,000 นัด
โอเคนะครับ
รัวเลย มันเปิด
นี่นะ
เซรั่ม TP Skin เนาะ เอา ไป2,000 นัดค่ะ
มาแคปหน้าจอนะครับ
เสร็จแล้วนะทุกท่าน2,000 นัดไม่ถึง1 นาทีเนาะเสร็จเมื่อกี้นะฮะ
มานับแป๊บเดียว
แล้วก็งงอยู่เอ้าใช่วะ เห็นมาจอดอยู่
ปิดไว้
ก็เลยเซฟลองจอด
มานี่เลยมะขาม
เซฟไว้
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่า
ครับ
ได้เป็นคุณเล่าให้ฟังก็เลย
ผมพูดอะไรนะครับอีก2 นาที
ครับ เมื่อกี้เราก็ได้จุดประทัดนะครับ 2,000 นัด ก็มี เลขหางประทัดนะครับ ที่เราโชว์เลขหางประทัดนะครับเผื่อ ถ้า ที่อยากเห็นว่าเลขประทัดคือเลขอะไรนะครับ นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราไม่ได้ให้งมงาย แต่คนชอบ ก็เป็น วันมงคลนะครับวันมงคลที่เราเปิดตัวเซรั่ม ทีพีสกิน ครั้งก่อนแล้วก็เปิดตัวครีม ก็เป็นปีหน้าทีพีสกิน ก็มี
เลขประทัดที่เปิดตัวเซรั่ม
ผู้ที่ ก็ได้ โชคตรงนั้นไป ใครจำได้ก็น่าจะรู้นะครับ คราวนี้ก็ได้ตัวไหนก็ดูในคลิปนะครับดูในคลิปนะครับ ว่ามีเลขตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะ เป็นความหวังของใครหลายๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องมนโอมนะครับช่องลุงพลป้าแตนนะครับ
ครับ
ฝาก FC ทุกท่านนะครับ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ทีวีสกินนะครับของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีตาเยิ้มบ่ ตาข้างขวาน้ำตาไหลไปเลย
ดีครับ